สบายดี ขอบคุณพระเจ้าเราสำหรับเสาร์มื้อนี้ที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้นำข้าน้อยได้มาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นผู้ที่ นำเราเป็นผู้ที่สำแดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเราในคำสอนตอนที่สี่ในการ การไม่ การ เชื่อฟังนำไปสู่พระพรการไม่เชื่อฟังนำไปสู่การสาปแช่ง วันนี้คือการที่ พงพันธุ์ของ โนอาห์ ในเชื้อสายของ รามหรือ กูเซ นั่นเอง ดังนั้นหลังจากที่ อาราม หลังจากที่ โนอาห์ โนอาห์ได้พ้นจากน้ำที่ท่วมโลกนั้น ที่เขาได้ทำสวนมะงุ่นแล้วเขาก็กิน น้ำองุ่นเมา ลูกชายของเขาคนนี้แหละคือ รามนี้ก็เป็นคนที่ ได้ประกาศหรือได้แจ้งให้น้องพี่น้องเขาได้รู้ว่าพ่อของเขาสิ้นปากเปื่อย ลูกของเขาชื่อ คานาอันนั้นก็ได้รับการสาปแช่ง พี่น้องที่รัก ดังนั้นพงศ์พันธุ์ของโนอาห์ในเชื้อสายของเซนหรือกูเซนี้ เป็นเชื้อสายหนึ่งในตระกูลของโนอาห์ ดังนั้นหลังจากน้ำที่น้ำท่วมโลกนั้น เราได้เห็นเลยว่า มนุษย์ก็เริ่มการที่ เริ่มขยาย อาณาเขต เริ่มขยายพงศ์พันธุ์ เริ่มสร้างหอคอยหอบาเบลเริ่มจะสร้างเมือง นีวาบีและหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วคนมนุษย์ ก็แผ่ ออกไปตามแต่ละเชื้อสายตามแต่ละตระกูลตามแต่ละพงศ์พันธุ์ ของโนอาห์ ดังนั้นในพระคัมภีร์จึงยืนยันในพระคัมภีร์ปฐมกาล <coughs> ปฐมกาลจึงยืนยันบอกว่าบท บทที่เก้า ข้อที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเจ็ดบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบห้าปฐมกาลบทที่ เก้าข้อที่ยี่สิบห้า ท่านพูดว่าคานาอันต้องถูกสาปแช่ง และเขาจะเป็นทาสแห่งทาสทั้งหลายของพี่น้อง ของเขา พระบิดาเจ้าข้าลูกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำลูกในการแบ่งปันพระคำของพระเจ้าขอพระคำของพระเจ้าเป็นแสงสว่างและเป็นฤทธิ์อำนาจออกไปสัมผัสพี่น้องทุกคนในคำสอนนี้ลูกเชื่อว่าพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของพี่น้องในนามขององค์พระคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้ข้าน้อยจะแบ่งปันทางเวียบศาสนาศาสตร์ คือการที่พระเจ้าบอกว่า เมื่อ พระคัมภีร์ว่าเมื่อที่ รามได้เห็นพ่อของเขาคือโนอาห์นั้นกินเหล้ามงุ่น เมาเขาก็นอนปากเปื่อยอยู่ แล้วรามก็วิ่งหา พี่ชายของเขาคือแซมแล้ว ชื่อแซมแล้วก็ชื่ออาเฟสนั้นอาเฟสก็เอาผ้ามาปกปิด ร่างของบิดาของเขา พี่น้องที่รัก ดังนั้นเมื่อพ่อที่เขาอายุสาม ขึ้นมา เขาก็ไล่สาปแช่งราม การสาปแช่งรามนั้นการสาปแช่งตกเป็น ไปตกอยู่ใน หลานเหลนของอาละของรามนั้นคือโก คือโกเซนั้น ดังนั้นเมื่อเขาทำสิ่งใดลงไป การสาปแช่งมันจะลงไป ถึงลูกหลานของเขา พี่น้องที่รัก ดังนั้น คือโนโนอาห์ก็เลยสาปแช่ง สาปแช่ง คานาอัน เมื่อคานาเมื่อคานาอันถึงการสาปแช่งนั้น การสาปแช่งมันก็ลงไปถึงลูกหลานของเขา และเมืองอื่นๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นผ่านตระกูลของ รามหรือสายเสื้อสายของรามคือโกเซนั้น แพร่ออกไป แพร่ออกไปเป็นเมืองและหลายเมืองที่เกิดขึ้นอยู่บนชีวิตของอยู่ในตระกูลของเขาอยู่ในเสื้อสายของเขา ในตระกูลของเขามีหลายๆที่เกิดขึ้น รวมหลายหลายเมืองหลาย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 เมืองที่เกิดขึ้นในตามแผ่นดินโลกที่ในสมัยนั้น พระคัมภีร์จึงบอกว่าในพระธรรมกาลบทที่ สิบข้อที่ หกบอกว่า บุตรชายของบุตรชายของรามชื่อ กูเซ มีซาลิม ผู้ ทูต และคานาอัน บุตรชายของบุตรชายทั้งหลายของโกเซชื่อเชวาเชวา เอวิลา อับทา ละ ลาฮามา และสับเทคาและบุตรชายทั้งหลายของฮามา ฮามาฮามานาชื่อเซบาและเอลาน นี่เป็นเชื้อสายเป็นพงพันธุ์ของ เซตนั่นเองของโกเซนั่นเอง โกเซให้กำเนิดบุตรชาย ชื่อฮิมฮิมโรด เขาเริ่มต้นเป็น เริ่มต้นเป็นคนที่มีอำนาจ บนแผ่นดินโลก เป็นคนพรานมีที่มีกำลังมากต่อพระพักตร์พระยะโฮวา ดังนั้น จึงว่า เหมือนกับเฮมโรด พราน ที่มีกำลังมากต่อพระพักตร์พระยะโฮวา เริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าคือนี่เป็นตระกูลของ ของโกเซบุตรชายของโกเซที่เขาเป็นนายพรานเป็นที่ผู้ที่มีอำนาจในสมัยของ ในยุคของเขานั้น คือเป็นคนที่ เขาได้สร้างอำนาจด้วยด้วย ด้วยการที่ โดยการที่เขามีเป็นนายพรานที่ว่ามีชื่อเสียงที่โด่งดังอยู่ในสมัยนั้น ดังนั้น การเริ่มต้นที่เขาจะสร้างอาณาเขตหรืออาณาจักรนั้น เขาเริ่มต้น จากการสร้างหอคอย คือหอบาเบลนั้น นั่นคือเป็นการที่เมืองบาเบเมืองบาเบลนั้นที่เกิดขึ้น เป็นลูกหลานของ ของโกเซนั่นเอง พระคัมภีร์จึงเขียนบอกว่าการเริ่มต้น ของอาณาจักร เขาคือเมือง บาบาเบล เมือง เอเร เมืองอัคราเมือง คานี ในแผ่นดินของซีนาซีมา นั่นคือการการเริ่มต้นที่เขาสร้างหัวเมืองต่างๆพี่น้องที่รัก หัวเมืองที่ต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยในในเชื้อสายหรือพงพันธุ์ของ เชษนั้น ของ โกเซนั้นก็เริ่มขยายอาณาจักร เขาจะสร้างขึ้นด้วยความคิดของเขาด้วยความรู้เขาก็ได้พึ่งพาพระเจ้า เขาพึ่งกำลังของเขานั่นเอง ในพระคัมภีร์เขียนต่อบอกว่า ไฟไฟสุอาจึงออกไปจากดินแดนของของซีนา นั่นและได้สร้างเมือง มิลาเบ เมืองเคโฮโบธและและเมือง คามา นั้นคือเป็นลูกบุตรชายของคนหนึ่งของเขาก็เลยออกไปสร้างเมืองต่างๆเกิดขึ้น เมืองนั้น เป็นเมืองที่ วุฒิเชื้อสายของ รามหรือ โกเชนั่นเอง นั้นพระคัมภีร์จึงเขียนต่อว่า ในเมืองในเมืองเคในเมือง เฮเซเฮเซน ซึ่งอยู่ระหว่างเมือง บีลาเบกับเมือง คาราเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ มีมีราฮิมให้กำเนิดบุตรชายชื่อ ซูฮิ ซูฮิม อารามิอาราฮิม เฮทาฮิมฟัตทูฮิม พัททูฮิม ซินดูริม ผู้ซึ่งออกมาจากเขาคือคนปาเลสเตียและ เฮปโทฮิม นั่นคือ ขอบคุณพระเจ้า คนที่ที่ออกจากมาจากเมืองทุกอย่างนั้นคือเป็นหัวเมืองต่างคือสื่อแต่ละบุคคลอยู่ในหัวเมืองนั้น แต่ขอบคุณพระเจ้าที่เขานั้นได้เกิดเกิดขึ้นคือคนปาเลสเตียคนเอมูไลคนอิบไทยเป็นลูกหลานของ รามนั่นเองคือโกเซ ดังนั้น พระคัมภีร์จึงได้ยืนยันบอกว่า คานาอันให้กำเนิดบุตรชายให้กำเนิดบุตรหัวปีคือเมืองไซดอน และเด และคนเอบุต คนอามูไล คนเฮเกอร์คน เกอคนเกอคาซี คนฮิบไบ คนอาคีคนซินนีคนอาบัสคนอานบัสคนเฮมือและคนฮามัด และภายหลังนั้น ครอบครัวต่างๆของคานาอันของ ของคนคานาอันก็ได้กระจัดกระจายออกไป นี่คือลูกหลานของ คานาอัน เมื่อคานาอันได้ให้ลูกหลานของเขานะเขาตั้งชื่อตามหัวเมืองต่างๆคือคนฮิตไท คนอามูไล คน ฮารีคนได้เป็นหัวเมืองของเขา ที่เขาได้ลูกหลานของที่กันเขาปกครองอยู่ในจุดนั้น อยู่ในแผ่นดินนั้น ในแผ่นดินอามูไลแผ่นดินคานาอันนั่นเป็นตระกูลและเป็นครัวเรือนของคานาอัน เขตแดนเขตแดนของคานาอันจะ จากเมืองไซลอน ไปเมือง ไปทางเมือง เกฮาจนถึงเมืองเกซาไปทางเมือง โซโลมเมืองโกโมรา เมือง อัตมาและเมืองและเมืองเฮ บาฮิมจนถึงเมืองเซรานี่เป็นบุตรหลานทั้งหลายของดามและครอบครัวของเขา ผู้ตามภาษาของพวกเขา ตามแผ่นดินของพวกเขาตาม ศาสตร์ของพวกเขาขอบคุณพระเจ้าคือพวกนี้เขาก็เป็นคนที่พูดภาษาเดียวกัน เมื่อเขามี ครัวเรือนของเขาและเป็นชนเผ่าของเขาเองเป็นภาษาเดียวกันนั้น เขาก็ได้สร้าง หอบาเบลขึ้นมา เพื่อจะให้เห็นความยิ่งใหญ่อันอลังการของเขา พระเจ้าก็ทำลายหอบาเบลนั้นให้แตกสลายไปคนก็หลายคนก็พูดหลายต่างภาษาหลายต่างก็พูด ต่างตามคนเขาของเขาตามที่ประเทศของเขา พี่น้องที่รัก ในพระคัมภีร์จึงเขียนต่อว่าหอบาเบลหอบาเบลนั้นก็ได้ถูกสร้างขึ้นในกลุ่มลูกหลานของคานาอันนั่นเอง แล้วก็ในพระคัมภีร์ ปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดข้อห้าบอกว่า บทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งบอกว่าถึงสี่ ทั่วแผ่นดินโลกมีมีภาษาเดียวกันมีสำเนียงเดียวกันและต่อและต่อมาเมื่อพวกเขาเดินทางจากทิศตะวันออกก็พบที่ดา ในแผ่นดินซี ซีนาและและพวกและพวกเขาก็อาศัยอยู่ที่นั่น ขอบคุณพระเจ้าเขาก็พากันไปอาศัยอยู่ในแผ่นดินซีนา แล้วขอบคุณพระเจ้าข้อเขาก็ร่วมตัวกันสร้างหออาเวนอยู่ที่นั่น ขอที่ขอบคุณพระเจ้า และแล้วแล้วพวกเขาต่างต่างคนต่างก็พูดกันว่ามาเถิดให้ให้พวกเขา ทำอิฐ และเผามันให้แข็งให้พวกเขาจะมี อิฐใส่ต่างหินและมียางมาต่อยใต้สร้างปูนเสมอพวกเขา พวกเขาทั้งหลายพูดกันว่ามาเถอะให้พวกเขาสร้างเมืองขึ้นเมืองหนึ่ง และ และก็หอย หอข้อก็ก็หอ หอให้ยอดไปถึงฟ้าสวรรค์และให้พวกเขาสร้างชื่อเสียง ของพวกเขาไว้เพื่อว่าพวกเขาจะพวกเขาจะไม่ได้กระจัดกระจายไปตาม ไปทั่วแผ่นดินโลก ขอบคุณพระเจ้า คือพวกเขานั้น เขาบอกพระคัมภีร์เขียนแต่ว่ามาถอให้พวกเรา เขาไม่ได้พึ่งพากำ พึ่งพา พระคุณของพระเจ้าแต่เขาพึ่งพากำลังของเขาเอง ดังนั้นมนุษย์อยู่ในสมัยนั้นที่เขาพูดภาษาเดียวกันนั้นเขาก็ใช้ความคิดของเขาเขาจะสร้างหอคอยด้วยกำลังของเขาด้วยความคิดของมนุษย์ ดังนั้นพระเจ้าก็พูดเลยว่ามนุษย์อยู่ในสมัยนั้นเขาจะ รวมตัวกันแล้วพระเจ้าก็ทำให้เขาแตกสลาย แตกออกไปการที่เขาแตกออกไปนั้นก็หลายพรรคหลายหลาย ประเทศหลายที่ที่เขาไป พี่น้องที่รักมนุษย์เริ่มต้นจากการที่เขาทำบาป เริ่มต้นจากเขาที่การตกอยู่ในการสาปแช่ง แต่เมืองที่ที่เขาเป็นทาสของ และหลายคนอยู่หลายๆส่วน คนนั้นและหลายชนชาตินั้นเขาตกเป็นการเขาถือการสาปแช่งจาก องค์พระผู้เป็นเจ้า <coughs> จาก พ่อของเขา คือโนอาห์นั่นเอง แล้วลูกของเขามีสามคน สามสายพันธุ์สามสายเชื้อสายนั้น แต่เชื้อสายหนึ่งเขาก็ได้รับพระพร จากพระเจ้า พระเจ้าอวยพรครอบครัวตระกูลของยาเฟสและตระกูลของแชม นั่นเป็นการที่แชมนั้นเป็นที่ พ่อของอับราฮัมนั่นเองนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าให้เราเห็นว่าพงศ์พันธุ์แต่ละพงศ์พันธุ์นั้นมีจุดสำคัญสำหรับพระคำของพระเจ้าการที่เราเรียนรู้จากพระองค์ พระคัมภีร์จึงเขียนต่อ ที่เขียนต่อว่าข้อที่ห้า และพระยาโฮวาเสด็จลงมา หอหอบา ลงมาทอดพระเนตรเมืองและหอนั้น ที่บุตรมนุษย์ ของที่บุตรทั้งหลายของมนุษย์ไล่สร้างขึ้น และพระยาโฮวาตรัสว่า ดูเถิดคนเหล่านี้เป็น เมืองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและพวกเขาทั้งปวงมีภาษาเดียวกันพวกเขาเริ่มทำสิ่งนี้แล้ว ประเดี๋ยวจะไม่มีอะไรหยุดยั้งพวกเขาได้ ในสิทธิที่พวกเขาคิดกระทำ มาเถิดให้พวกเขาลงไปและทำให้ ภาษาของพวกเขาบุญวาย ที่ร่วมได้ที่นั่น ไม่ เพื่อไม่ให้พวกเขาพูดเข้าใจกัน ดังนั้นพระยะโฮวาจึงทรงทำให้ เขากระจัดกระจายไป กระจัดกระจายจากที่นั่น ไปทั่วแผ่นดินโลกพวกเขา ก็เริ่มสร้างเมืองนั้น มิฉะนั้น จึงเรียกชื่อเมืองนั้นว่าบาเบลเพื่อ เพราะว่าที่นั่นพระยะโฮวา ทรงทำให้ภาษา ของโลกวุ่นวายและนา จากที่นั้นพระยะโฮวาทรงกระทำให้พวกเขากระจัดกระจายออกไปจนทั่วแผ่นดินโลก ขอบคุณพระเจ้าเหตุที่เขาไม่ได้พึ่งพาพระเจ้าเขาพึ่งพาความคิดของเขา พระเจ้าก็ทำให้เขามี กระจัดกระจายแผนการที่เขาจะสร้างหอคอยนั้นก็คือการล้มเลิกไปเขาก็สับสนในการที่ ภาษาของเขา แล้วก็ถือกันภาษามนุษย์ก็ถือกันและหลายภาษาจึงแพร่ผายออกไปทั่วโลกใบนี้ ทำทีแรก มนุษย์มีภาษาเดียวกันพี่น้องที่รัก แต่หลังจากเขาสร้างความคิดด้วยความคิดของเขาสร้างหอคอยด้วยความความคิดของเขาพระเจ้าเขาไม่ได้พึ่งพระเจ้าแต่เขาพึ่งความคิดของเขา แล้วพระเจ้าก็ทำให้เขานั้นกระจายออกไปทั่วแผ่นดินโลกแล้วเขาก็มี หลายภาษาหลายชนเผ่าจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วมนุษย์นั้นก็มีหลายภาษาหลายหลายชนเผ่าหลายประเทศขยายออกไป เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น เพราะพระเจ้า ที่เขาไม่เชื่อฟังเพราะพระองค์นั่นเองพระเจ้าจึงทำให้เขาแตก ออกจากกัน แล้วมนุษย์จึงแผ่ผายออกไปแล้วมนุษย์ก็ตกอยู่ในการสาปแช่งและหลายอย่างที่อยู่ในโลกใบนี้ หลายประเทศก็ถือการสาปแช่งไปถือการสาปแช่งในการที่ มีการอึดอยากแบบการที่หลายๆอย่างที่การที่ว่าประเทศนั้นผมเชื่อว่ามีการสาปแช่งที่เกิดขึ้น มีการวุ่นวายเกิดขึ้นในหลายอย่างนั้นนั่นเป็นการที่การที่มนุษย์ ได้ทำบาปต่อพระเจ้าบ่หันกลับขึ้นมาหาพระองค์เหมือนกับคนคานาอันเหมือนกับลูกหลานของ อา โกโกเซนั่นเองคือลูกหลานของรามนั่นเองนั่นสิ่งนี้ที่เราพระเจ้าได้มองให้เราเห็นว่าเมืองนั้น เป็นเมืองที่เขาออกไปก็ไปอยู่อาศัยที่ในเมืองเอโรมและเมืองโกโมรา ดังนั้นเมืองโกโมรานั้นก็ก็ถูกนาไฟไหม้ รอบที่สองเป็นการ พระเจ้าทำลาย เขาอีกเป็นรอบที่สามนั่นเอง รอบที่หนึ่งพระเจ้าใช้น้ำท่วมโลก ในสมัยของโนอาห์พระเจ้าสร้างลาวาให้เขาโนอาห์สร้างเรือขึ้นมา เมื่อเขารอดจากเรือนั้น รอดจากน้ำท่วมนั้นเขาก็ได้สร้างหอคอยพระเจ้าให้เขากระจายกระจายไปทั่วแผ่นดินโลกแล้วเขาก็ไปอยู่ในจุดหนึ่งของเมืองเอโดมและเมืองโกโมรา พี่น้องที่รักการสาปแช่งเพื่อเริ่มมนุษย์เริ่มจะทำกบาปหนักขึ้น มนุษย์เริ่มเมื่อเชื่อฟังไม่เชื่อฟังพระเจ้ามากขึ้น แล้ว เสื้อสายของเขาก็โตมีการ ถือการทำลายที่อยู่เมืองเลโรมและเมืองโกโมรานั้น พระคำตอนนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มองเห็นว่าเสื้อสายของ เซมนั้น เป็นอย่างไรและเสื้อสายของอาเฟสนั้นเป็นอย่างไรนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้ให้เราเห็นในความยิ่งใหญ่อลังการของพระองค์เริ่มการสาปแช่งเข้ามาในจุดโลกใบนี้มนุษย์เริ่มทวีคูณมากขึ้นการสาปแช่งก็เริ่มขยายการคูณมนุษย์ก็ทำบาปไปเรื่อยๆขอบคุณพระเจ้าเป็นพระเจ้าจึงใช้พระเยซูคริสต์ผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเนี่ยมาไถ่บาปให้เรา พระเจ้าของเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่อภัยความผิดบาปของมนุษย์เราต้องพ้นจากการสาปแช่งของ เชื้อสายนั้นพี่น้องที่รักนี่คือเป็นความเชื่อของคริสเตียนเชื่อว่าการ ชีวิตหลังความตายของเราได้รับความรอดไปอยู่สวรรค์นิรันดร์กาล ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ในถ้อยคำที่เชื้อสายและพงศ์พันธุ์ของโนอาห์ ออกจากพงศ์พันธุ์โนอาห์หมดเส้นแล้วจะเป็นพงศ์พันธุ์ของเสื้อขายที่ได้รับพระพร คือเสื้อสายของ หลับปรามนั่นเองคืออาหรับอาหามนั่นเองขอบพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่เห็นคลิปนี้ขอให้ได้รับพระพรที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในนามขององค์สุคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน